วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเกี่ยวกับเห็ดโคนน้อยกันนะคะ ก่อนที่จะทำเมนูนะ เราจะต้มเห็ดให้สุกก่อนนะคะ เหตุผลก็เพราะว่า เอ่อ มันจะดึงกลิ่นของเห็ดอะค่ะออกมาให้น่ารับประทานกว่า แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเห็ดเวลาเราเอาไปประกอบไปปรุงอาหารต่อไปจะสุกหรือไม่สุกนะคะ วิธีนี้ก็คือเอามั่นใจได้เลยว่าเห็ดเราสุกแน่นอน พอได้เห็ดมานะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ สามสี่ น้ำเลยนะคะ ล้างให้สะอาดที่สุดค่ะ ของเราล้างสี่น้ำนะ น้ำแรกก็แบบเอาแค่เศษต่างๆคร่าวๆออก ส่วนน้ำที่สองก็คือขัดตรงโคนที่มีเศษได้หรือเศษอะไรที่ติดมาจากถุงเพาะเชื้อเห็ดนะคะ เห็ดนี้มาจากโรงเรือนเนาะ อาจจะดูช้ำๆนิดนึง เพราะว่าเราซื้อมาจากอุบลครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดี เห็ดก็จะช้ำนิดนึง พอล้างเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาด อีกสองน้ำเป็นสี่น้ำพอดีนะคะ เมื่อล้างเสร็จนะ เราก็จะเอาไปต้มนะคะ ต้มก็ใส่แค่เกลือกับผงปรุงรสรสดีก็พอค่ะ เวลาต้มสุกนะ คือกินแบบนี้ก็ได้เลย กินกับน้ำพริกนะคะ จะให้รสชาติที่หอมแล้วก็อร่อยมากด้วย แต่เราอ่ะ พอต้มสุกเราจะเก็บใส่ถุงไว้ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็น เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปทำเมนูต่อไป หรือเก็บไว้นานๆได้นะคะ เป็นเดือนก็ได้ โดยแช่ช่องฟรีซในตู้เย็นไว้นะคะค่ะเมื่อเราต้มเห็ดโคนน้อยสุกเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาชวนเพื่อนๆไปทำเมนูที่ขึ้นชื่อว่าซั้วเห็ดโคนน้อยค่ะ ซั้วเห็ดโคนน้อยนี่คือตัวเอกของเมนูนี้ก็คือดอกข่านะคะ เราก็จะไปตัดดอกข่านะ ที่กำลังบานดอกคืออันนี้คือใจร้อนนะคะ ตัดมาก่อน วัตถุดิบก็จะมีดังรูปเลยนะคะเริ่มจากเอาเห็ดโคนน้อยค่ะออกมาตู้เย็นที่เราใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้นะ อันนี้คือเห็ดที่ต้มสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพริก หอมแดงกระเทียมค่ะ มาเสียบนะเพื่อจะเอาไปย่างไฟนะคะ บ้านเราเรียกจีนะ ภาษาบ้านๆคือเอาไปจีนั่นเอง จีให้พริกหอมกระเทียมสุกแล้ว เสร็จแล้วก็มาตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยจ้า ซั้วเห็ดโคนน้อยนี่ทำคล้ายๆแกงนะคะ แต่ว่ามันไม่ยุ่งยากขนาดนั้น เสร็จแล้วก็เอาเห็ดที่เราต้มสุกนะ มาตั้งหม้อ เอ้ย ตั้งไฟค่ะ เติมน้ำนิดหน่อย แล้วก็เอาพริกที่เราตำไว้อะค่ะ ใส่ลงไป เติมรสดีลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เราไม่มีน้ำปลาใบไม้นะ หรือน้ำกระทอนนะคะ ก็ใส่แค่ เอ่อ น้ำปลาร้าแทน ใส่เพื่อแต่งกลิ่นเฉยๆนะคะ ให้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอาดอกข่านะคะ มาหั่นออกเป็นท่อนๆ แล้วก็เอาไปใส่ค่ะ ซั้วนี่คือจะหอมมีกลิ่นหอมของดอกข่านะคะ เติมน้ำปลาลงไป ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยด้วย แล้วก็แซ่บสุดๆค่ะ เอาไว้ซดน้ำร้อนๆนะคะ กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้ เราลองแล้วนะ อร่อยสุดๆเลย สดเกลี้ยงถ้วยเลยค่ะ เมนูต่อไปที่จะทำก็คือ ผัดเห็ดโคนน้อยใส่ใบโหระพาค่ะ เครื่องปรุงก็มีดังรูปเมื่อกี้นะคะ ใส่เอ่อตำพริกแดงแล้วก็กระเทียมลงไปนะคะ ที่เราต้องหั่นพริกเป็นท่อนๆ เพราะว่าเปลือกของพริกอะค่ะ ตำค่อนข้างละเอียด ช้าเราก็เลยต้องหั่นเป็นท่อนๆ แค่นั้นเองไม่มีอะไร ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เอาพริกที่เราตำเมื่อกี้อะค่ะ ลงไปผัดในน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ผัดให้หอมแล้ว แล้วเราก็เอาเห็ดโคนน้อยที่ต้มสุกอะค่ะ ใส่ลงไปตามด้วยรสดี น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว จริงๆคือบางคนไม่ชอบซอสฝาเขียวก็ใส่ซอสหอยลงไปได้นะคะ เกลือนิดหน่อยนะ แล้วก็ผัดๆให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปเร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดๆ นี่เราจะเห็นว่าถ้าเราต้มเห็ดโคนก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาปรุงอาหาร เวลาปรุงอะค่ะ ก็จะง่ายนิดเดียว รสชาติออกมาดีด้วยนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย เพื่อนๆลองทำดูนะ